ไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับเมื่อวานนี้หลังจากที่นายอัจฉริยะเนี่ยเขาเอาหลักฐานมาเปิดให้สื่อมวลชนดูก็เป็นคลิปเป็นภาพเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเลยนะครับไล่เลียงมาเป็นไทม์ไลน์เลยแล้วบอกว่าตรงไหนอย่างไรแล้วบอกว่าคุณแตงโมเนี่ยไม่ได้ตกจากท้ายเรือนะครับแต่ไม่หยุดอยู่แค่นั้นครับเปิดให้สื่อมวลชนแล้วก็เอาหลักฐานเนี่ยแหละครับไปส่งให้กับปปป.เพื่อเอาผิดกับทีมพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับก็เข้าไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำทุจริตและประพฤติมิชอบนะครับหรือว่าปปป.ให้ดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดครับ คณะ พนักงานสอบสวนและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับกรณีที่ปล่อยให้มีการสร้างพยานหลักฐานเท็จแล้วก็ไม่อายัดของกลางในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ นายอัจฉริยะก็เลยตั้งข้อสังเกตถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานโดยเฉพาะเรื่องของเส้นผมที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้นะครับที่บอกว่าเจอเส้นผมแต่ว่าไม่ได้เจอตั้งแต่ครั้งแรกตอนที่ไปเก็บวัตถุพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วก็บนเรือแต่ปรากฏไปเจอครั้งที่สี่
ครับ อืม ครับ
ในการไปตรวจสอบนะครับ และการตรวจเจอแก้วไวน์เมื่อไปตรวจพยานหลักฐานครั้งที่ห้าถึงจะไปเก็บหลักฐานตรงนี้เอาไว้ก็เลยมองว่ามีคนสร้างพยานหลักฐานขึ้นมาทำให้สังคมนั้นไม่ไว้วางใจการทำงานของเจ้าหน้าที่นั่นเองนะครับ นายอัจฉริยะเขายังบอกอีกนะครับว่า เขามีหลักฐานอีกสองชิ้นนะเตรียมที่จะเปิดเผยแต่จะเปิดหลังจากที่ตำรวจนั้นแถลงปิดสำนวนคดีในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้
อืม
นั่นหมายความว่าตำรวจแถลงปิดคดีปุ๊บอัจฉริยะเปิดปั๊บเลย
ครับ
อีกสองชิ้นนะครับที่บอกว่ายังไม่ได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อนยืนยันว่าเขาเองเนี่ย
เออ
เขามีคนกล่าวหาแล้วครับว่าหิวแสงออกมาตอนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้หิวแสงนะครับ
ครับ อ้าว
ไม่ได้หิวตามที่มีคนออกมากล่าวหาเขาแต่ว่าเขามีพยานหลักฐานที่จะเอาผิดกับเจ้าหน้าที่และจะเปลี่ยนคดีนี้ให้เป็นคดีที่ไม่ใช่แค่การเกิดอุบัติเหตุเท่านั้น
อืม ใช่ใช่ ทีนี้เนี่ยคนที่บอกว่าหิวแสงเนี่ยใคร ก็ทนายเดชา
อืม
ก็ทนายเดชาตั้งแต่วันที่คุณอัจฉริยะเขามีการตั้งโต๊ะแถลง
ค่ะ
รายละเอียดเมื่อวันก่อนนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับทนายเดชา นายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของคุณแม่คุณแตงโม บอกว่าการกระทำของนายอัจฉริยะเนี่ย ทำให้รูปคดีได้รับความเสียหายนะครับ ลักษณะแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควร ไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดีของคนอื่นด้วย โดยหลังจากวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ที่มีการแถลงปิดคดีแล้วเนี่ย จะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องที่ออกมาให้ข้อมูล แล้วทำให้สังคมเนี่ยเกิดความสับสนจนคดีมันเสียหายครับ
อืม
ของนายอัจฉริยะทำให้ รูปคดีของแตงโมเสียหายนะครับ ซึ่งผมก็ได้แจ้งคุณแม่แล้วนะครับนะครับวันนี้ก็ได้แจ้งแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องพฤติกรรมที่มันไม่สมควร นะไม่ควรเข้ามาเผือกหรือมายุ่งเรื่องคนอื่น ตัวเองก็บอกแล้วว่าไม่ไม่ควรไปเผือกเรื่องของอื่นตัวเองก็มาเผือกนะครับ นะครับเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
ทนายเดชาบอกว่าถ้าหากนายอัจฉริยะมีเจตนาที่ดี
ค่ะ
อยากจะช่วยเหลือคดีเนี่ยนะครับเมื่อมีข้อมูลมีพยานหลักฐานเชิงลึกที่แตกต่างไปจากของเจ้าหน้าที่เขามีเนี่ยก็สามารถนำไปให้เจ้าหน้าที่ได้ เอาไปให้แบบเงียบๆก็ได้
อืม
ไม่เห็นต้องไปตั้งโต๊ะแถลงข่าว เพื่อขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่เลย
ค่ะ
จนตอนนี้มันกลายเป็นว่าเกิดความสับสนในสังคมไปแล้ว
แต่ว่าการที่นายอัจฉริยะออกมาเปิดเผยแบบนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีการเก็บพยานหลักฐานต่างๆไว้เรียบร้อยและการกระทำของนายอัจฉริยะนั้นอาจจะเข้าข่ายการดูหมิ่นเจ้าพนักงานและแจ้งความเท็จใส่ร้ายเจ้าพนักงานนะครับซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยถูกเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับเพื่อที่จะประกอบการดำเนินคดีในภายหลังกับนายอัจฉริยะครับโอ้โห
อืม
เปิดกันไปเปิดกันมานะครับ
ค่ะ